รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Man, I'm time by time by. Make it bounce like a booty do, booty do. She make it bounce like a booty do, booty do. I told her bounce like a booty do. Okay. I keep bread at all times.
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Viewfinder Dreamlist นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมออกไปใช้ชีวิตตามความฝันครับในสัปดาห์ที่แล้วครับคุณ puri ได้พาเหล่าบรรดาเพื่อนๆพี่ๆที่หลงไหลการขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปตะลุยท่องเที่ยวที่บริเวณดอยอ่างขางเพื่อสัมผัสกับแหล่งท่องเที่ยวที่เปรียบดังดินแดนมหัศจรรย์สัปดาห์นี้ครับเรายังคงออกเดินทางกันต่อเพื่อสานฝันเหล่าผู้ร่วมเดินทางบนเส้นทางตามรอยเท้าของพ่อเรื่องราวในวันนี้นั้นจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ Viewfinder Dreamlist ครับผมยังคงอยู่ที่ดอยอ่างขางครับซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยท่านทรงสร้างสถานีเกษตรหลวงแห่งนี้ขึ้นเป็นสถานีเกษตรหลวงแห่งแรกของประเทศไทย เพื่อพัฒนาแล้วก็วิจัยพันธุ์พืชเมืองหนาว เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ช่วยเหลือชาวเขา ให้เขาได้มีพืชพันธุ์ทำกินนะครับ เหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยเป็นที่ที่เขาปลูกฝิ่นกันหมดเลยเพราะว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขาไม่รู้จะปลูกอะไร มีนายทุนครับเอาฝิ่นมาให้เขาปลูกรับซื้อฝิ่น จนทั้งภูเขาเนี่ยปลูกไปด้วยเต็มไปด้วยฝิ่นทั้งหมดนะครับแล้วก็ความเป็นอยู่แร้นแค้นเพราะว่าคนที่ซื้อฝิ่นเนี่ยก็ไม่ได้เอาเงินลงมาพัฒนาสาธารณูปโภคอะไรให้กับคนที่นั่นเลย แต่พอมาในยุคของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเรามีสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง เรามีมูลนิธิโครงการหลวง ซึ่งนำพันธุ์พืชเมืองหนาวหลากหลายพันธุ์ไปให้ชาวเขาแต่ละเผ่าแต่ละหมู่เนี่ยปลูกตามความต้องการของตลาด แล้วก็รับซื้อผลผลิตทั้งหมดนะครับในราคาที่ดี รวมไปถึง แนะนำวิธีการปลูกที่เป็นการปลูกแบบอินทรีย์ เพื่อที่จะได้ผลผลิตที่ปลอดสารพิษ เป็นมิตรกับผู้บริโภค แล้วองค์กรก็ไม่ใช่องค์กรแสวงหากำไรนะครับ เป็นองค์กรที่ทำเพื่อชุมชนเพื่อสังคมจริง ๆ วันนี้ครับเราเลยจะไปสานต่อครับ เราจะบุกไปช่วยพี่น้องครับ ไปดูที่บริเวณ เวียงป่าเป้า ซึ่งที่นั่นเนี่ยมีโครงการหลวงเหมือนกัน ซึ่งกำลังขาดแคลน เดี๋ยวชาวดูคาตี้เนี่ยจะออกเดินทางเพื่อที่จะไปช่วยเหลือนะฮะไปทำกิจกรรมดีๆ ที่บริเวณเวียงป่าเป้ากัน ระหว่างทางที่เราจะเดินทางไปเวียงป่าเป้านี่นะครับมีพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่งอยู่ระหว่างทางลงไปฝางเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจมากๆ คือพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่ 1 ฝาง เราออกเดินทางไปกันครับ
เช้านี้นะครับเราออกเดินทางจากสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านห้วยน้ำกืนในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายครับตามเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1249 107 109 และ 118 นะครับระยะทางประมาณ 154 กิโลเมตรครับ เมื่อขับลงมาจากสถานีเกษตรหลวงอ่างขางไม่นานนะครับบริเวณก่อนถึงตัวอำเภอฝางพวกเราได้แวะที่พิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่ 1 ฝางซึ่งเป็นสถานที่สำคัญนะครับรวบรวมเรื่องราวต่างๆที่สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อครั้งที่ทรงเสด็จมาพัฒนาแหล่งต้นน้ำแห่งนี้ครับ
ตอนนี้ครับเรามาถึงพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่ 1 ฝางแล้วครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมเรื่องราวที่พระองค์ท่านได้ทำให้กับอำเภอฝาง ว่าพระองค์ท่านได้ทำอะไรกับชุมชนกับสังคมกับบริเวณแห่งนี้บ้างไปดูกันครับ
ในอดีตนั้นนะครับสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระราชดำริครับให้สร้างโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่ 1 ขึ้นในปีพ.ศ. 2015 ครับเน้นช่วยเหลือเกษตรกรโดยไม่หวังผลกำไรแต่ในเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2549 นะครับได้เกิดภัยพิบัติน้ำท่วมแล้วก็ดินโคลนถล่มครับสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชนในตำบลแม่งอนรวมถึงโรงงานหลวงแห่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจากความเสียหายในครั้งนั้นครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับจึงได้มีพระราชกระแสรับสั่งให้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นั้นร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกปร.นะครับดำเนินการฟื้นฟูและก็พัฒนาโรงงานหลวงให้เป็นพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่ 1 ฝางโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้และพัฒนาอย่างยั่งยืนด้านอุตสาหกรรมการเกษตรแปรรูปนะครับนอกจากนี้นะครับยังใช้เพื่อเป็นสถานที่รวบรวมและจัดแสดงแนวพระราชดำริในการพัฒนาตามแนวคิดของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะครับ ภายในตัวอาคารนะครับประกอบไปด้วยส่วนหลักสำหรับการจัดแสดง 5 เรื่องราววิถีชีวิตของชาวไทยภูเขานะครับรวมไปถึงห้องจัดแสดงพระบรมฉายาลักษณ์จากวันแรกที่พระองค์ทรงเสด็จมาเยี่ยมราษฎรชาวไทยภูเขาภาพพระราชกรณียกิจต่างๆในพื้นที่อ่างขางแห่งนี้ซึ่งนับว่าเป็นภาพที่หาชมได้ยากมากๆนะครับและก็ล้วนชวนให้เรานั้นได้ซึมซับกับเรื่องราวที่น่าประทับใจได้เป็นอย่างมากมายทีเดียวครับ
ขึ้นมาตรงนี้ครับ ติดกับพิพิธภัณฑ์เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมเป็นวัดจีนเลยเพราะว่าชุมชนที่บ้านยางแห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นชุมชนของคนจีนยูนานอย่างที่เราได้เรียนรู้มาจากพิพิธภัณฑ์นะฮะ สุดยอดมากๆเลยผมว่าใครมาเที่ยวอ่างขางนะต้องแวะมาเลยนะผมนี่แบบ บอกตัวเองเลยว่าโง่มากที่มาอ่างขางเนี่ยประมาณ 4-5 ครั้ง เห็นป้ายพิพิธภัณฑ์ทุกครั้ง แต่ไม่เคยเลี้ยวเข้ามาเลย ผลิตภัณฑ์ดอยคำที่ผมดื่มที่ผมกินมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมีต้นกำเนิดอยู่ตรงนี้นี่โรงงานนี้เกิดมาจากห้องเล็กๆ สี่เหลี่ยมเล็กๆ แล้วก็ให้คนจีนที่เนี่ยเขาได้ทำได้แปรรูปผลิตภัณฑ์ทำให้รู้เลยว่าสิ่งที่พระองค์ท่านสอนมาเสมอ ให้มองภาพใหญ่ๆ คิดการไกลคิดการใหญ่เอาไว้ แต่เริ่มต้นจากการทำสิ่งเล็กๆ อย่าทำอะไรเกินตัวนะฮะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้คือภาพใหญ่ที่มองเห็นตั้งแต่แรกเกิดมามีบุญครับที่ผมได้เกิดมาในสมัยรัชกาลที่ 9 ผมว่าเดี๋ยวเราไปต่อยอดกันสักหน่อยดีกว่า เขาต้องการกำลังคนครับแล้วก็กำลังเงินในการที่จะสร้างโรงสีเมล็ดกาแฟนะครับซึ่งเป็นการต่อยอดผลิตผลจากโครงการหลวงเขากำลังขาดแรงงานเดี๋ยวเราจะไปช่วยกัน
สนับสนุนโดย Barbecue Plaza ซึมซับเรื่องราวกันจนเต็มอิ่มแล้วนะครับ ก็ได้เวลาออกเดินทางกันต่อครับ ขับลัดเลาะไปตามไหล่เขา บนเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 109 เพื่อมุ่งหน้าสู่อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายครับ
ทางหลวงหมายเลข 109 นี้ก็เป็นทางหลวงที่ลัดเลาะบนไหล่เขานะครับ ก็ผ่านหมู่บ้านชาวบ้านมาก่อน แล้วก็จะขึ้นไปบนสันเขา ทางด้านบนเนี่ยถนนเริ่มเข้าสู่สภาพที่ดีงามสวยงามแล้ว เป็นถนนที่ขับสนุกอีกเส้นหนึ่งในภาคเหนือนะครับ ทางหลวงหมายเลข 109 ครับ
จากบริเวณถนนหลักนะครับ เราต้องเลี้ยวขวาเพื่อมุ่งหน้าสู่บ้านห้วยน้ำกืน ซึ่งสภาพเส้นทางในช่วงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของคอนกรีตตัดสลับกับออฟโรดครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคอันท้าทายของทริปการเดินทางครั้งนี้ครับ
ทางเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางลูกรังนะครับ สลับกับทางปูนแบบนี้นะครับ เราเริ่มเข้าสู่ทางลูกรังแล้วนะครับ ก็ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ต้องอาศัยทักษะของการขับขี่มอเตอร์ไซค์วิบากหรือ Enduro มาใช้นะครับ แต่สำหรับเจ้าตัว Enduro คันนี้แล้วเนี่ยหายห่วงครับ ไปได้อย่างสะดวกสบายมากๆ บรรยากาศสนุกสนานฮะเป็นไงครับพวกเราถนนดีโอ้โห
โอ้สนุกมาก ถนนเรียกว่าเหมือนดาวอังคารเลยครับ
ครับปกติคุณก้องขี่ถนนเอนดูโรอย่างนี้บ้างไหมฮะเข้าป่าไม่ค่อย
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยครับแต่ถ้ามีโอกาสก็จะพยายามไปฝึกขี่บ้างครับเพราะว่าเผื่อว่าเราต้องเดินทางไปในที่ที่มันเรียกว่ามันไม่มีถนนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับนะ
ครับ มีถนนหมู่บ้านถนนทางป่าถนนทางเข้าไปหา
อืม
ชาวบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเป็นถนนอย่างนี้ฉะนั้นถ้าเราอยากจะไปช่วยเขาหรืออยากจะไปเยี่ยมเขาเนี่ยเราต้องฝึกการขับขี่บนถนนอย่างนี้ได้แล้วเข้ามาเจออย่างนี้ครับ
อืม ต้องฝึกการขี่แบบนี้ นะ คุ้มเลย
ถ้าเป็นถนนธรรมดาไม่มีแน่นอนนะฮะ
หายเหนื่อยเลยนะครับ
หายเหนื่อยหายเหนื่อย จากนี้ไปอีกประมาณ3กิโลครับพวกเราก็จะถึงบ้านห้วยน้ำกืนซึ่งบ้านห้วยน้ำกืนเนี่ยเป็นโฮมสเตย์ที่ได้รับรางวัลหมู่บ้านสะอาดหมู่บ้านน่ารักการจัดการดีตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วย
ครับ อ่า อืม อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปให้ถึงครับเราไปดูว่าเขาต้องการให้เราช่วยเหลืออะไรไปดูเขาดีกว่าครับ
ไปดูไปครับ
ไป ครับ
หลังจากขับขี่ตะลุยกันอย่างเมามันนะครับในที่สุดทุกคนก็มาถึงที่บ้านห้วยน้ำกืนได้อย่างสวัสดิภาพนะครับหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขาแห่งนี้ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยโป่งเป็นหมู่บ้านที่มีความเป็นอยู่อย่างเงียบสงบเรียบง่ายตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ้านห้วยน้ำกืนแล้วครับบรรยากาศดีมากๆเลยเป็นเหมือนหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาผมชอบมากๆเลยเพราะว่าตลอดสองข้างทางที่ผมขับขี่เส้นทางเอนดูโรมาเนี่ยนะครับมีต้นพญาเสือโคร่งนะฮะบานตลอดทั้งทางเลยแล้วก็ตลอดทั้งหมู่บ้านเลยเรามาในช่วงที่พญาเสือโคร่งบานพอดีเลยมันจะสวยมากๆที่บ้านห้วยน้ำกืนแห่งนี้เนี่ยนะครับชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขาปลูกชานะครับแล้วก็กาแฟซึ่งทางมูลที่โครงการหลวงเนี่ยก็มาสอนในเรื่องของการปลูกมานำความรู้เกี่ยวกับการปลูกชามาให้แล้วก็รับซื้อผลผลิตด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันยังไงไปครับ
บ้านห้วยน้ำกืนนะครับขึ้นชื่อในเรื่องของการปลูกชาซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านที่นี่เมื่อมาถึงถิ่นแล้วนะครับก็ต้องไปเดินชมไร่ชาและขั้นตอนการผลิตชาเริ่มตั้งแต่การเก็บไปจนถึงการคั่วใบชากันซะหน่อยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กับพ่อหนานครับ พ่อหนานแห่งบ้านห้วยน้ำกืน ถามพ่อหนานนิดนึงว่าพ่อหนานมาทำอะไรกลางหุบเขาแบบนี้ครับ
<laughs> มาปลูกเมี่ยงปลูกชาครับ
ปลูกเมี่ยงปลูกชา
ครับผมเมี่ยงทำเมี่ยงอย่างเดียว
ผมไม่เข้าใจคำว่าเมี่ยง
เมี่ยงก็คือเนี่ยใบขนาดนี้ครับเขาจะทำเมี่ยงฮะ
อ๋อนี่คือใบเมี่ยงก็คือใบชาคือชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนที่ปลูกต้นเมี่ยงเนี่ยตั้งแต่โบราณโบราณเลยครับ
ใบเมี่ยง โบราณโบราณฮะ
อ๋อ
150 กว่าปีแล้ว
150 กว่าปี
ครับ
แบบนี้เนี่ยผมได้ยินมาว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่รณรงค์แบบไม่ปลูกข้าวโพดไม่ใช้สารเคมี
ใช่ใช่ใช่ครับ
สาเหตุคือเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเราอยู่ต้นน้ำ อยู่ต้นน้ำคนปลายน้ำจะได้รับได้บริโภคน้ำที่ไม่สะอาด
อ๋อ
เราคำนึงถึงข้อนี้น้ำที่เราใช้ทุกวันอาจจะแห้ง
ครับ
ถ้าไม่มีป่าเราก็อด
ก็คือเราน้อมนำแนวพระราชดำริ
แนวพระราชดำริมา
เดี๋ยววันนี้เนี่ยทางพ่อหนานบอกว่ามีกิจกรรมให้เราได้ช่วยกันคืออะไรบ้างครับ
ตอนนี้จะให้ไป ขนเสาไปทำ โรง
โรงอะไรฮะ
ขุดหลุมโรงสีกาแฟนะ
โรงสีกาแฟ อ้าวมาเราไหนไหนก็มาแล้วคุณก้องนะครับมาได้อยู่ในบรรยากาศที่มันดีๆแบบนี้เราต้องช่วยเหลือกัน
พร้อม
พร้อมพร้อมพร้อม นี่คือโรงอะไรฮะเนี่ย
นี่คือโรงงานทำใบชาหยดน้ำค้าง
นี่ครับนี่คือใบชา
เนี่ยครับใบชานะครับนี่กำลังสดๆยังไม่ผ่านวิธีการทำเลย
อันนี้คือไม่
ใบสด
ใบสดใบใหญ่ไม่ได้ใช้ไม่หมายถึงว่าไม่ได้ทำชาเขียวชาอะไร
ครับทำไม่ได้ครับตอนนี้มันแก่แล้วก็เหมือน
ชาแก่
ชาแก่
โอเค
ถ้าเป็นสาวๆก็สาวแก่ราคาจะต่ำหน่อย8 บาทครับ
8 บาทกิโลละ8 บาท
ถ้าสาวสดนี่ก็
อันนี้ใครรับซื้อครับ8 บาท
รับซื้อ8 บาทก็เป็นโรงงานรับซื้อของชาวบ้าน
โรงงานคือของชาวบ้าน
ครับของชาวบ้าน
เอาไปทำอะไรครับ
ตอนนี้ที่ เด่นๆก็ไปทำหมอนใบชามั่งไปทำผลิตภัณฑ์จากชาแล้วก็ไปทำชาดำเย็นชานมเขียวอะไรตัวนี้หมดเลยสมมติช่างเรียบร้อยเราก็มาวิธีคั่วครับ
คั่ว
ครับคั่วสดก่อนเตาคั่วนี่ค่ะนะครับ
เตานี่คือ เราใช้ไฟจากอะไรฮะ
จากฟืนครับตรงนี้ใช้
ฟืนเราไปเอามาจากไหนฮะ
อันนี้ในสวนที่เราอนุรักษ์กันไว้ครับ
ก็คือเอาชาเหมือนใบชาแห้งนี่มาคั่วก่อน
มาคั่วแล้วมานวดแล้วไปตากแบบลงนี่เลยครับ ลงแล้วมาคั่วอีกทีหนึ่งก็ขายได้เลย
อ๋อ คือ2 รอบ เครื่องอะไรฮะเนี่ย
นี่เครื่องสีกะลา
เครื่องสีกะลา
ที่เราจะหามเสา
กะลามะพร้าวเนี่ยเหรอครับ
ไม่ใช่ฮะกะลากาแฟ
กะลากาแฟ แล้วเราสีเราก็เพิ่มได้เม็ดเนี่ยเหรอ
ครับเดี๋ยวจะออกจะเป็นเม็ดสารเขาเรียกเม็ดสารตอนนี้เขาเรียกว่าเม็ดกะลายังไม่ได้สี
อ๋อก็คือที่เราจะมาช่วยกันสร้างโรงก็คือใส่เครื่องนี้อยู่ในนั้น
เครื่องนี้จะไปไว้ที่โรงที่เราทำ
ตอนนี้ว่าตอนนี้อยู่ตรงนี้
มันไม่มีที่
ไร้บ้าน
ไร้บ้าน
โอเค
ตอนนี้เราไปสร้างอาคารเอื้ออาทรให้เขา
โอเค
รออีกสักครู่
อีกแป๊บหนึ่งนะ
แป๊บหนึ่งเสาต้นแรกกำลัง
โชว์หน่อยโชว์ศักยภาพหน่อย
ถึงบ้านห้วยน้ำกืนแห่งนี้นะครับจะอุดมไปด้วยวัตถุดิบที่มีคุณภาพแต่ก็ยังขาดแคลนโรงเรือนไว้คอยแปรรูปนะครับผู้ร่วมทริปจึงขออาสาเริ่มต้นสร้างโรงสีกาแฟให้กับชุมชนบ้านห้วยน้ำกืนแห่งนี้กันครับ
เอาละครับถึงเวลาที่เราจะต้องใช้แรงงานกันแล้วเพราะว่าตอนนี้เขาต้องการแรงงานจากพวกเราเหล่า biker ครับ ใส่ถุงมือกันมาแล้วฮะเดี๋ยวเราต้องยกเสาอันนี้เพื่อที่จะไปสร้าง โรงสีกาแฟ เอาตบมือให้ตัวเองหน่อย
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากครับภารกิจและล่วงไปได้ด้วยดีฮะในการตั้งเสา6ต้น เป็นไงครับคุณก้อง
โอ้เหนื่อยมากครับ
เคยทำอย่างนี้ไหมฮะ
ไม่เคยครับครั้งแรกในชีวิตครับ
อันนี้ก็เป็นจุดเล็กๆครับที่เราได้ร่วมกันนะฮะเพราะว่าต่อไปจากที่เราสร้างไว้จุดเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยจะกลายเป็นโรงผลิตโรงสีนะฮะเมล็ดกาแฟที่ส่งไปให้โครงการหลวงให้ชุมชนนี้เขาได้ขายได้มีรายได้เข้ามาเหมือนที่พระองค์ท่านเคยบอกว่าเริ่มจากจุดเล็กๆก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะขยายใหญ่ๆๆต่อไปในอนาคตโรงสีนี้อาจจะเป็นโรงสียักษ์ก็ได้นะส่งไปขายเมล็ดกาแฟส่งไปขายทั่วโลกก็ได้
ใช่
จากจุดเริ่มต้นของเรา ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ดูคาติไทยแลนด์
เช้านี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ครับเราทุกคนต้องมานั่ง <laughs> ลุมอยู่กับกองไฟ จริงๆแล้วผมว่ามานอนในป่านอนอะไรเงี้ยอากาศมันดีนะ อากาศมันดีมากเลยหลับสบายไหมคุณก้อง
สบายมาก
สบายมากเดี๋ยวเช้านี้ครับไปที่จุดชมวิวของ หมู่บ้านนี้ครับมีชื่อว่าดอยกูดถ้างั้นเราก็อบอุ่นพอแล้วเราก็ไปผจญความหนาวข้างบนกันดีกว่าครับไป
ภายในพื้นที่บริเวณบ้านห้วยน้ำกืนนะครับมีจุดชมวิวที่มีชื่อว่าดอยมดครับหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าดอยหมดเป็นจุดชมวิวที่เราสามารถสัมผัสกับที่สุดของธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์และก็วิวของขุนเขาที่โอบล้อมเราไว้ครับ
ขึ้นมาแล้วนะครับขับรถ 4 wheel off road ขึ้นมาข้างบนเนี่ยเราก็ต้องเดินต่อเพื่อจะไปให้ถึงจุดชมวิวดอยหมด เดินเดินมาเนี่ยก็จะมีไร่ชาของ ชาวบ้านที่เขามาปลูกเนี่ยบางต้นเนี่ยมีอายุเป็น100 ปีเขาขึ้นมาปลูกบนนี้นานมากๆแล้วนี่ก็จะเป็นชา ในยุคแรกๆเลยพันธุ์สายพันธุ์ยุคแรกๆเลย วิวดีมากๆครับ มีต้นไม้แบบเป็นทรงแปลกๆด้วยเขาบอกว่าต้นนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นปมเป็นตุ่มขึ้นมาผมก็ว่าน่าจะเหมือนเนื้องอกหรือเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยนะ มันก็เป็นก้อนออกมา ต้นไม้ก็มีแบบนี้ด้วย ที่ผมชอบบ้านห้วยน้ำกืนมากเป็นพิเศษเนี่ยนะครับคือผมมองไปทางไหนเนี่ย ผมก็เห็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์มากๆแล้วชาวบ้านที่อยู่ที่เนี่ยก็สามารถทำมาหากินกับผืนป่าของเขาได้เรียกได้ว่าเป็นการทำเกษตรแบบวนเกษตรก็คือเป็นการกระทำการเกษตรผสมผสานกับการใช้ชีวิตอยู่ในป่านะฮะผมอยากให้ทุกคนมาเที่ยวบ้านห้วยน้ำกลืนครับ แล้วก็เอาสิ่งที่เขาทำเอาองค์ความรู้ที่เขามีเนี่ย ไปใช้กับชุมชนของตัวเอง แล้วเราก็จะมีชุมชนเกษตรแบบยั่งยืน ที่ช่วยเหลือปกป้องผืนป่าต้นน้ำของประเทศไทย
เมื่อแสงทองของแดดยามเช้าสาดแสงมานะครับไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการได้นั่งจิบชาเบาๆเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการแห่งเวลาอยากให้คุณผู้ชมได้ลองมาสัมผัสกันนะครับรับรองว่าจะติดใจอย่างแน่นอนครับ
เราอยู่ที่ร้านกาแฟที่บ้านห้วยน้ำกืนครับเป็นร้านกาแฟชื่อไร่หยดน้ำค้าง บรรยากาศดีมากๆอ่ะมองไปนี่เห็นเป็นหมู่บ้านอยู่ในหุบเขาและมีดอกพญาเสือโคร่งบานเป็นไงฮะทริปนี้คุณก้อง
ประทับใจมากครับ puri ครับ
ครับ
ผมประทับใจกับความเรียบง่ายนะครับ
ครับ
ของชาวบ้านที่นี่ แล้วก็บรรยากาศที่เรียกว่า มันเป็นดินแดน มหัศจรรย์มากๆนะครับ
ฮะผมมหัศจรรย์ในสิ่งที่ชุมชนเขาน้อมนำแนวพระราชดำริ
ครับ
มาปฏิบัติ
อืม
อย่างดี
ใช
มากๆนะหลังจากนี้ไปครับเดี๋ยวทางทีมเราก็จะเดินทางออกจากหมู่บ้านเพื่อที่ไป
่
หาน้องๆที่โรงเรียนแถว
ครับ
มูลนิธิโครงการหลวงห้วยโป่งซึ่งที่นั่นเนี่ยมีความต้องการอีกหลายๆอย่างเดี๋ยวเราก็ต้องออกเดินทางจากที่นี่เพื่อไปที่นั่นต่อครับ
ครับ
ก่อนที่เราจะเดินทางกลับกันในทริปนี้นะครับเราอยากจะเป็นส่วนช่วยเติมเต็มอนาคตของเด็กๆในพื้นที่ห่างไกลนะครับเพื่อเสริมสร้างความพร้อมที่จะเป็นต้นกล้าต้นน้อยๆที่จะเติบโตเป็นรากฐานอันแข็งแกร่งเป็นประชาชนที่มีคุณภาพตามแนวคิดของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อความสุขถึงคนข้างหลังครับจึงได้นำสื่อการสอนและอุปกรณ์การเรียนไปมอบให้กับเด็กๆนะครับที่โรงเรียนบ้านห้วยโป่งซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ครับ
ดูคาตี้นะครับขับรถมาจากกรุงเทพนะฮะก็ตั้งใจมา เยี่ยมน้องๆ แล้วก็รู้ว่าน้องๆเนี่ยต้องการอุปกรณ์การเรียนการสอนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เตรียมอุปกรณ์มาให้ว่าเป็นเครื่องกีฬาเครื่องเขียนรวมถึงคอมพิวเตอร์ก็หวังว่า เล็กๆน้อยๆจากพวกเราเนี่ยจะช่วยให้น้องๆเนี่ยได้ต่อยอดนำสิ่งดีๆ มาสู่สังคมได้ในอนาคตครับฝากอาจารย์ด้วยครับ ครับเย้ สิ้นสุดการเดินทางของเราแล้วครับ
ครับ
บรรลุวัตถุประสงค์ไหมฮะ
บรรลุมากครับ ภารกิจนี้ถือว่าสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ
ได้ด้วยดีพี่ก้องรู้สึกว่าไงบ้างครับสำหรับการเดินทางในทริปนี้
รู้สึกประทับใจครับ แล้วก็เหมือนที่เราเคยได้ยินว่าไม่มีผืนแผ่นดินไหนในประเทศไทยที่พระองค์ท่านไม่เคยเสด็จไป
ครับ
ก็คือเรื่องจริงเลยก็คือเราสัมผัสได้จากชาวบ้านในพื้นที่ในชุมชนต่างๆ ที่เราไปนะครับ
ครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณก้องมากครับ
ขอบคุณครับ
นะครับที่เดินทางมากับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
Viewfinder หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีก เราคงจะไปที่อื่นกันต่อนะครับเพราะว่ามีอีกหลาย
ครับ
ๆ ทริปในประเทศไทยที่น่าจะไปดูเหมือนกัน
ดีเลยครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับอีซูซุนะครับที่อยู่กับเรามาตลอดทั้งปีทุกทริปไปได้ทุกที่จริง ๆ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับดีแคทลอนนะครับศูนย์รวมอุปกรณ์กีฬาและเดินป่าครับอุปกรณ์ดีจริงๆฮะเต็นท์นี่กางฟึบเดียว กันความหนาวเย็นได้ดีมากๆครับ ต้องขอบคุณนะครับดูคาตี้ไทยแลนด์มากๆ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
แล้วกลับพบกับรายการ Viewfinder ได้ใหม่นะฮะครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยออกเดินทางตามความฝันไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก